เราคงเห็นกันอยู่แล้วนะคะว่า AI เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นมากจริงๆ เอ่อ เร็วมากด้วย
ใช่ครับ สังเกตได้ง่าย ๆ เลยทั้งเรื่องแปลภาษาหรือผู้ช่วยเสียงในมือถือ
ใช่ค่ะ คุยรู้เรื่องขึ้นเยอะ แล้วก็มีเรื่องสร้างภาพสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ อีก ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยบอกว่าเทคโนโลยีหลักๆ เบื้องหลังก็คือ Deep Learning นี่เอง วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า Deep Learning หรือการเรียนรู้เชิงลึกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันต่างจาก Machine Learning แบบเดิมๆ ที่เราอาจจะเคยได้ยินมายังไง แล้วอะไรที่ทำให้มันทรงพลังขนาดนี้
ครับผม เหมือน Deep Learning นี่เป็นเอ่อกุญแจดอกสำคัญเลยนะครับ ที่ปลดล็อกความสามารถใหม่ ๆ ให้ AI เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจแก่นของมันจริง ๆ ว่าทำไมมันถึงมีผลกระทบเยอะขนาดนี้
โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย ถ้าแบบง่ายที่สุด Deep Learning ก็คือ AI ประเภทหนึ่ง ที่ใช้โครงสร้างแบบเขาเรียกว่าโครงข่ายประสาทเทียมแบบลึก หรือ Deep Neural Networks
อืม ครับ
ซึ่งมันจะมีชั้นประมวลผลซ้อนๆกันเยอะมาก เพื่อให้มันเรียนรู้เอ่อ pattern ซับซ้อนซ้อนๆในข้อมูลได้เองเลย
ใช่ครับ จุดเนี้ยสำคัญมาก คือความต่างจาก Machine Learning แบบเดิม หรือที่บางทีก็เรียกว่า Shallow Learning นะครับ มันคือเรื่องการเรียนรู้คุณลักษณะ หรือ Feature Learning
Feature Learning
ครับ แบบเดิมเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่เราต้องใช้คนช่วยสกัด หรือบอกใบ้ให้ระบบก่อน ว่าข้อมูลตรงไหนมันสำคัญ หรือที่เรียกว่า Feature Engineering
อ๋อ ค่ะ
ครับ แต่ Deep Learning เนี่ยมันเก่งกว่านั้น คือมันเรียนรู้คุณลักษณะสำคัญสำคัญได้เองเลย จากข้อมูลดิบๆเลย
เรียนรู้เองเลย
ครับ แล้วเรียนรู้เป็นลำดับชั้นด้วยนะ ลองนึกภาพเหมือนเรามองรูปถ่ายนะครับ ชั้นแรก ๆ ของโครงข่ายเนี่ยอาจจะมองเห็นแค่เส้นขอบง่าย ๆ หรือสีพื้นๆ
อือหือ
พอชั้นลึกเข้าไปอีก ก็อาจจะเอาเส้นขอบมาประกอบกันเป็นรูปทรงง่าย ๆ วงกลมสี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้
ค่ะ
ลึกลงไปอีกก็อาจจะรวมรูปทรงพวกนั้นเป็นส่วนต่างๆ เช่น เอ่อ ตา จมูก ปาก หรือล้อรถยนต์ จนสุดท้ายชั้นที่ลึกที่สุดก็รู้จำได้เลยว่าเป็นหน้าคนหรือว่าเป็นรถทั้งคัน
โห
คำว่า deep หรือลึกก็มาจากจำนวนชั้นที่ซ้อนๆกันเนี้แหละครับ ที่ทำให้มันเรียนรู้ความซับซ้อนมากๆ แบบนี้ได้
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการที่มันเรียนรู้ฟีเจอร์ได้เอง เป็นชั้นๆ แบบนี้ นี่คือเหตุผลที่มันเก่งมากกับการจัดการข้อมูลที่เอ่อมันซับซ้อนมากๆ อย่างเช่น รูปภาพเสียงหรือภาษาพูดที่มันไม่มีโครงสร้างเป๊ะๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือจุดแข็งสำคัญเลย คือโครงสร้างหลายชั้น Deep Architecture ช่วยจับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนได้ แล้วก็การเรียนรู้คุณลักษณะอัตโนมัติ Automatic Feature Learning ก็ลดภาระคนไปเยอะมาก แล้วก็ทำให้มันเก่งกับข้อมูลมหาศาลหรือ Big Data โดยเฉพาะข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างชัดเจน เช่น รูปภาพ เสียงวิดีโอ ข้อความพวกนี้ครับ
แล้วไอ้โครงข่ายแบบลึกที่ว่าเนี่ยค่ะ มันมีแบบเดียวหรือว่ามีหลายแบบหลายสถาปัตยกรรมคะ
จริง ๆ มีหลายสถาปัตยกรรมเลยครับ ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับงานแต่ละประเภท ที่เด่น ๆ ตามข้อมูลที่เรามีก็จะมีตัวแรกเลย ซี เอ็น เอ็น
ซี เอ็น เอ็น
ครับ Convolutional Neural Networks ตัวนี้เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการมองเห็นเลย เก่งมากกับข้อมูลที่เป็นตารางตารางหรือ grid อย่างพิกเซลในรูปภาพเลย นิยมใช้ในงาน Computer Vision พวกวิเคราะห์รูปภาพ ตรวจจับวัตถุอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เหมือนมันค่อยๆ สแกนภาพไปทีละส่วนเพื่อหารูปแบบ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ ส่วนอีกตัวที่สำคัญก็คือ อาร์ เอ็น เอส หรือ Recurrent Neural Networks
อาร์ เอ็น เอส
ตัวนี้จะเก่งเรื่องข้อมูลที่เป็นลำดับครับ เช่น ข้อความ ประโยค หรือข้อมูลอนุกรมเวลา เพราะมันมีเอ่อเรียกว่าความจำ คือมันจำข้อมูลก่อนหน้าในลำดับได้
อ๋อ มีความจำด้วย
ใช่ครับ ซึ่งสำคัญมากในการเข้าใจบริบท อย่างการเข้าใจความหมายของคำในประโยคเนี่ย ต้องรู้ว่าคำก่อนหน้าคืออะไร แล้วก็มีรุ่นปรับปรุงอย่าง แอล เอส ที เอ็ม กับ จี อาร์ ยู ที่ช่วยให้มันจำลำดับได้ยาวขึ้น แม่นยำขึ้นด้วยครับ
ค่ะ
และตัวที่เอ่อไม่พูดถึงไม่ได้เลยในยุคนี้คือ Transformers ครับ
Transformers นี่ได้ยินบ่อยมากค่ะช่วงนี้
ครับ ตัวนี้ถือว่าปฏิวัติวงการประมวลผลภาษาธรรมชาติ หรือ NLP เลย มันเก่งมากในการจับความสัมพันธ์ของคำ แม้ว่าจะอยู่ห่างกันในประโยคก็ตาม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เกิดพวก Large Language Models หรือ แอล แอล เอ็ม ที่เราเห็นกันทุกวันนี้แหละครับ ที่มันสร้างข้อความตอบคำถามหรือเขียนโค้ดได้เก่งมาก ๆ
โห ฟังดูแต่ละตัวนี่เก่งเฉพาะทางจริง ๆ นะคะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างการใช้งานจริงกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าพวก ซี เอ็น เอ็น อาร์ เอ็น เอ็น Transformers เนี่ย มันไปอยู่ในชีวิตประจำวันเราตรงไหนบ้าง จากข้อมูลที่เรามี อย่างแรกเลยการสแกนหน้าปลดล็อกมือถือ หรือระบบวิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์ช่วยหมอวินิจฉัยโรคอันนี้ข้อมูลบอกว่าส่วนใหญ่เป็น ซี เอ็น เอ็น ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ชัดเจนมาก หรืออย่างรถยนต์ไร้คนขับ ที่ต้องมองเห็นและเข้าใจสภาพแวดล้อมรอบคันจากกล้อง จากเซ็นเซอร์ ก็ต้องใช้ ซี เอ็น เอ็น ประมวลผลภาพเป็นหลัก แล้วก็อาจจะใช้ อาร์ เอ็น เอ็น ช่วยคาดการณ์การเคลื่อนที่ของรถคันอื่น หรือคนเดินถนนด้วยครับ
อืม ซับซ้อนน่าดู แล้วเรื่องภาษาล่ะคะ อย่าง Google Translate ที่แปลได้ดีขึ้นมาก ๆ หรือผู้ช่วยเสียงอย่าง Siri Google Assistant ที่เราคุยด้วย พวกนี้ใช้ตัวไหนคะ
หลักๆ เลยครับ โดยเฉพาะระบบแปลภาษายุคใหม่ หรือพวกแชทบอทเก่งๆ ผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะเนี่ย แกนหลักมักจะเป็น Transformers ครับ บางทีก็ทำงานร่วมกับ อาร์ เอ็น เอส เพื่อให้เข้าใจและสร้างภาษาที่เอ่อเป็นธรรมชาติที่สุด
รวมถึงพวก Generative AI ที่ฮิตๆกันสร้างภาพสวยๆ จากที่เราพิมพ์ข้อความ หรือแต่งเพลงได้ อันนี้ก็มีพื้นฐานจาก Deep Learning เหมือนกัน โดยเฉพาะพวก Transformers ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมด จะเห็นว่า Deep Learning เป็นเหมือนเครื่องมือที่ทำให้ AI มันเรียนรู้ที่จะเข้าใจโลกที่ซับซ้อนมากๆ เนี่ย ผ่านข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ด้วยตัวเอง มันคือการพัฒนาต่อยอดจากแนวคิดโครงข่ายประสาทเทียมพื้นฐาน ให้มีความสามารถสูงขึ้นมากๆ จนขับเคลื่อน AI ให้ก้าวกระโดดอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ตรงที่บอกว่า Deep Learning เรียนรู้จากง่ายไปซับซ้อนเป็นชั้นๆ ซึ่งฟังดูคล้ายๆกับเอ่อวิธีที่สมองคนเราประมวลผลข้อมูลเหมือนกันนะคะ
ครับ มีคนเปรียบเทียบแบบนั้นอยู่เหมือนกัน
นั่นก็อาจจะนำไปสู่คำถามชวนคิดส่งท้ายนะคะว่า ในอนาคตเนี่ยศักยภาพหรืออาจจะเป็นข้อจำกัดก็ได้ของ AI ที่จะเข้าใจโลก ได้ในระดับเดียวกับมนุษย์จริง ๆ เนี่ย มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนกันแน่ อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ